สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมขาจากช่องโคล่าคาร์ดนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการ search หาของของเกม Ragnarok Serve Classic กันนะครับใช้ได้ทั้งเซิร์ฟบาโฟแล้วก็เอ็ดก้าเลยนะแต่ก่อนที่จะไปรับชมผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำครับ
Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง1เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บ มีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง2เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง3สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
สำหรับใครที่เพิ่งมาเล่นเกม Ragnarok Classic นะครับอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีการ search หาของแล้วนะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเดินหาของแต่ละร้านแต่ละร้านแบบเดิมแล้วนะครับโดยวิธีการก็คือให้เพื่อนๆมาที่ map Morroc นะครับNPC จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะชื่อว่า Morocc Market นะถ้าให้จำง่ายๆมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับทางแว่นขยายนะครับ แต่ออกขวามาหน่อยนะตรงนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับอันดับแรกเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Edgar นะครับเพื่อนๆต้องมีเลเวลอยู่ที่เลเวล69 ก่อนนะเพื่อนๆถึงจะลงทะเบียนเพื่อ search หาของได้นะครับแต่สำหรับบาโฟนะครับเพื่อนๆสามารถ search ได้เลยลงทะเบียนอะไรเหมือนกันนะสำหรับวิธีการ search หาของนะครับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้เพื่อนๆทำการลงทะเบียนก่อนนะ โดยใช้เงินทั้งหมด 100,000 เซนีนะครับ นี่เลย และเราก็ทำการลงทะเบียนเข้าไปเอาเงินไม่มีครับยืนยันการลงทะเบียน 100,000 เซนีลงทะเบียน 1 ครั้งนะครับต่อ 1 ตัวละครเพื่อนๆก็เลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ลงทะเบียนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละนะเมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับให้เราคุยกับ NPC อีกครั้งหนึ่งมันจะขึ้นมาให้เรา2อย่างนะครับก็คือเลือกค้นหาแบบมี VIP กับไม่มี VIP ใครที่เติม VIP นะครับเพื่อนๆจะสามารถค้นหาได้10 ครั้งนะครับ นี่เลยเพื่อนๆก็แค่พิมพ์ชื่อไปนะครับสมมุติว่าผมจะหาเสื้อกล้ามนะครับผมก็ไปก๊อป Undershirt มานะเสร็จแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับจำนวนครั้งที่เราทำการค้นหานะครับจะเหลือ9แล้วจากตอนแรกที่เรามี10นะครับจากนั้นนะครับเราก็หาร้านที่เราถูกใจนะว่าออฟมันสวยหรือเปล่าอย่างนี้อิน2นะครับหรือว่าออฟแพงๆสมมุติว่าเราจะซื้อวิท3ตัวนี้นะครับเราก็ double click ไปมันจะแสดงจุดขาวๆที่ minimap นะครับให้เราทำการเดินไปได้เลยนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะค้นหาสินค้าอย่างอื่นอีกเพื่อนๆก็ยังไม่ต้องปิดจอนะเพราะว่ามันยังสามารถค้นหาได้อีกนะครับ9ครั้ง เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเสียเซนีโดยใช่เหตุนะครับเมื่อเรามาใกล้ๆนะครับมันจะขึ้นตัวเหลืองๆแบบนี้นะครับกับร้านที่เราทำการ double click เอาไว้เมื่อเจอร้านแล้วเพื่อนๆก็ทำการซื้อได้เลยนะครับแต่ผมไม่ซื้อนะครับอันนี้มา test ให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มี VIP นะครับเพื่อนๆก็เลือกหัวข้อที่2แบบไม่มี VIP แต่ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะสามารถค้นหาได้3ครั้งเท่านั้นนะครับเมื่อครบ3ครั้งแล้วเพื่อนๆก็ต้องเสียอีก 10,000 นะครับเพื่อทำการค้นหาก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการ search หาของนะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเดินหาแต่ละร้านแต่ละร้านนะครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ